Seven eight nine
สวัสดีครับพวกเรา เจ็ดแปดเก้า Trainee
กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่ละ
คลิป reaction นะครับ
Reaction MV ของ
BUS
ทีม
You I shine
กับเพลง
Watch Your Step ก็เป็นซิงเกิลสองแล้วนะครับ ของพี่ BUS Because of You I Shine นั่นเองครับ ก็จริงๆ สิ่งนี้นะครับ มีพวกเราละกัน สาม คนใน เจ็ดแปดเก้า Trainee ได้มีส่วนร่วมในการ choreograph ท่าด้วย ก็จะมีเฟรมพี่เจน แล้วก็พี่ออโต้นะครับ จะแบบว่าร่วมช่วยครูสายคิดท่า แล้วก็ให้ทางทีมครูสายนะครับ D ดี เอ็ม ดีมาเนี่ยก็ไปปรับท่า แล้วก็ไปลงท่ากับพี่บัสนะครับ
ก็เลยคาดหวัง ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ่า มันจะทำถึงสุดๆไปเลยไหม
สุดๆไปเลย ถึงอยู่แล้วด้วยซ้ำ
ถึงอยู่แล้ว
เป็นไงพร้อมไหม
อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ละ Let's go let's go
ไป
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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 สีชมพู hot pink
ป้ายจี๊ดมากเลยอะ
You might fall in love
บิ๊กอุ้ยนั่นทะเลเลย
อุ้ยน่ารักอะ
อุ้ยนะ
ว้าวเดวี่
คุณบอล
ดู
หนุ่มนักแล้ว
สีสดมาก
คนติดสินบนพี่
โอ้
โอ้พี่รันพี่รัน
ลาประจำตัวพี่พีมเลย
โอ้ยมุจัง
จังเสีย
อ่า
เสียงเนี้ยก่อน
อ่า
ว้าว
เอาละโอ้ยโอ้ยโรลเลอร์เบลดไอสเกตไอสเกต
โอ้ยกีตาร์มาเปอร์
น่ารักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โ
เฮ้ย อะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้ยเอฟเฟกต์
เหมือนเกมเลยอุ้ย
เยอะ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 
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เกาหลีอ่ะเย้
ชอบ
อ้าว
อุ้ยอะไรคือตกปลาเหรอตกปลา
นี่หรอ
ใช่ใช่นี่เลย
ตกปลา
อุ้ยน่ารักมาก
ไม่หมา
เฮ้ย
เฮ้ย เขาจะบอกว่าพี่ฮันเหมือน
เฮ้ยอะไร
โคตรฉ่ำ
เฮ้ย
โอ้
หมาน่ารักมาก
มีข่าวมาบอกว่าร้อนมาก
ตัวนี้เหมือนตุ๊กตามาก
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้คือที่ไหน
สวนอะไรนะ สวนอะไรสักอย่างอ่ะ สยามสวนสยาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้ว
เอ้ย
เออ
main dance main dance นี่ละนี่ละ
แล้วนี่แล้วอะไรล่ะ
นี่ละนี่ละ เอาละ
ที่คุณใส่แบบ
เริ่มเลย
เออเออเออ
ป้ายสั่นละป้ายสั่น
เขาสั่นยังไงอ่ะ
โอ้
มากมาก
ตกปลา
ใจ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
มันใหม่มากเลยเนี่ย
ดีมาก
เย้
ว้าว
โอ้
เลิศเลิศเลิศ
เฮ้ยหมาเฮ้ยหมา
กินข้าว
ไม่นึกว่าจะมีหมาตั้งแต่แรก หมามาได้ไง
เย้
นี่ละนี่ละ นี่ละนี่ละ
นี่ละของจริง
นี่ละ
ต้องถูกทุกข้อ
ตอบขอตอบงองูถูกทุกข้อ
เวอร์เวอร์ถูกถูกถูก
ชอบนะ พี่ชอบนะ พี่ก็แบบเออแอบฟังแต่ไม่ได้ดูท่าเต้นหรอกแต่แบบอยู่บ้านเดียวกันไงมันก็ได้ยิน ได้ยินอยู่บ้านเดียวกันมันก็ได้ยินบ้างก็เอ้ยแต่แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปดูมาก่อนว่าใครร้องท่อนไหนแต่พอมาดูจริงๆก็แบบอุ้ยก็ดูดูเป็นเป็นท่อนของเขา
ในฐานะที่แบบเออช่วยช่วยคิด choreograph ท่ามาตอนแรกที่ได้ฟังเพลงอ่ะรู้สึกว่าแบบมันเท่มากแล้วมันจะแบบ step watch step แต่แบบไม่ไม่คิดว่า MV มันจะออกมาแบบสดใสแล้วก็น่ารักขนาดนี้แต่ก็เออลืมคิดไปว่าเขาลงวันวาเลนไทน์ไงแล้วแหละดูดิสีสดมากเลยสีป้ายแบบให้ให้ให้ระวังลื่นก็คือชมพูแป๊ดอ่ะ ก็คือก็ตกใจครับตกใจใน part นี้ว่าเออสีสดแล้วก็แบบ MV ออกมาน่ารักมากที่สองทำ
ดีดี
จริง
MV นี้สิบล้านวิวครับ
สุดสุด
ห้าร้อยล้าน
แปดพันล้านเลย
เออ
ทั้งโลกทั้งโลกฟัง
เฮ้ย
ชอบไหมโวยชอบไหม
อ่ะอ่ะตอนแรกบอกว่า แค่แค่เห็นป้ายป้ายอะไรป้ายกันลื่นเออ
ป้ายกันลื่น
ป้ายกัน
ลื่น
ป้ายป้ายกันลื่นก็ก็ก็เหมือนรู้รู้ concept แล้วอะไรเงี้ยว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่แบบเห็น MV อ่ะก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ย concept มันแบบมีอะไรมากกว่านั้นเยอะอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแค่แบบว่าระวังตกหลุมรักหน้าอะไรเงี้ยมันแบบมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะมีแบบหลาย character ของทุกคนมารวมกัน ก็รู้สึกว่าผมชอบ concept นี้มาก
บอกคนละซีนที่ชอบดีกว่า เริ่มที่ผม ผมชอบซีนพระเอกลิเกมาก มันคือ taste ผมสุดๆไปเลยอะ
มันเทิง
ผมชอบความบันเทิงแบบนี้มาก โอ้โหเห็นแล้วแบบอยากรำ
อยากรำเลย
หนูชอบภู
ซีนไหนซีน
ชอบซีนของภู
อ๋อ
ใช่
เล่นโรลเลอร์เบลด
ใช่ที่เล่นโรลเลอร์เบลด
สเก็ตออน
เออโรลเลอร์เบลดใช่รู้สึกว่า มันก็เป็นภาพใหม่ ๆ ที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยได้เห็นละกันหมายถึงว่าณณปัจจุบันแล้วก็อาจจะเห็นว่าภูเออเต้นเต้นเต้นร้อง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 อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้เห็นภาพนั้นอยู่แล้วพอมาเห็นในในก็ว้าวครับ
โคตรเท่
สำหรับผมอะผมชอบแรปเปอร์ทุกคนในนี้เลยแบบว่า
อ๋อ
เพลงเพื่อเพื่อแรป
จังคือแบบอืมคือแบบเสียงต่ำมากแล้วมันรู้สึกแบบพี่จินแรปเกาหลีคือดีมากพี่อรันคือแบบทุกคนเวอร์มากในนี้ผมชอบแรปเปอร์มาก
ทำถึงทำถึง
ทำถึง
ดีทำถึง
พี่จินอ่ะพี่จินเบอร์สองอ่ะ
แรปอยู่ว่า
คืององูถูกทุกข้อเลย
ถูกทุกข้อเลยตอนเนี้ย
ผมชอบผมชอบท่อนท่อนท่อนพี่เน็กปกติแบบจะจะไม่ได้เห็นเน็กอ่าเต้นเต้นท่อน dance break แต่ครั้งนี้เหมือนเน็กมาเต้นท่อน dance break เลยอ่ะเก่งเก่ง
อเล็กชอบที่มีแบบน้องหมาในเป็นคนแบบชอบเล่นกับหมาอยู่แล้วแล้วแบบชอบน้องหมาใน MV ครับผม
โกลเด้นไงพี่เล็ก
ชอบทุกฉาก
พี่เล็กเลย
ที่มีหมาหมดเลยใช่
เฮ้ยแต่มีตัวหนึ่งเหมือนหมาแบบเอเอมากเหมือนมูจิมาก
จริงจริงจริง
ที่เล่นกับพี่พีมป่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้พอหมาออกมาดูแค่หมาเลยผมไม่ได้ดูคนเลย
ที่
ไหนจีสิ
ของซังซังชอบชอบ part ชอบสอง part คือ part แรกเป็น part part เปอร์เป็นท่อนแบบดนตรีดนตรี fade
bridge
ใช่
ปะ
สุดยอดสุดยอดมาก แล้วก็ชอบอีก part หนึ่งเป็น part พี่จิน verse สองเพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นโทนแรปโทนแรปอีกโทนหนึ่งที่ที่ไม่เคยได้ยินพี่จิน
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันแบบแล้วมันดูขี้เล่นแล้วมันดูแบบเจ๋งอะพอพอได้ฟังแล้วมันแบบเฮ้ยสุดยอด
มุมใหม่
มันเหมือนแบบ whisper ใช่กระซิบกระซิบใช่
ตอนตอนนี้แบบว่าเขาเปิดซ้อมกันในห้องซ้อมอ่ะแล้วก็ได้ยินแค่แค่เสียงกับท่อนเนี้ย คือไม่รู้เลยว่าใครอะแบบฮะใครอะพยายามนึกแบบเป็นอะไรใหม่ๆของพี่จีนเหมือนกัน
เป็นแรปเกาหลีมาแต่ดูคิดไม่ออกเลยว่าใครซึ่งเป็นแรปเกาหลี
แต่เป็นแรปเกาหลีที่แบบรู้สึกว่าเหมือนเป็นภาษาญี่ปุ่น
เออเหมือนภาษาญี่ปุ่นสุดๆแบบโตละกัน
อาโต้น้องโต้
คือโต้อะ ชอบเป็นเป็นเซตละกันโต้ชอบเซตแรกแรกเลยอะเซตที่เปิดมาเป็นพวกบาสเกตบอลน่ะโต้รู้สึกว่ามันแบบ ชูความแบบเออมันเป็นตัวเองอะ
พวกนักกีฬาเล่นบาส
ทุกคนดูเป็นตัวของตัวเองในสนามบาสเกตบอลสุดๆน่ารักดี
ของผมของผมนี่ชอบชอบจังมาก วันนี้แบบรู้สึกว่าแบบโอ้โหจังนี่แบบใช่เลยอ่ะแล้วแบบว่าชอบแล้วก็ส่วนมากแบบรวมๆจะชอบแบบ ซี จี รู้สึกว่า ซี จี มีสีสันมากครับแบบว่ามันมันไม่ได้ดูแบบว่าสดใสปั้งเลยอะแต่มันดูแบบว่ามีความเป็นงาน art เล็กน้อยใน ซี จี แล้วแบบมันลงตัวมาก
ชอบ ชอบซีนบาสเหมือนโตเลย รู้สึกว่ามันมันดูมีความแบบแก๊งนี้ดูเหมาะดูเหมาะที่จะอยู่ในสนามบาส
ดูเป็นเขาสุดๆ
เออดูเป็นตัวเองกันมากเลย
ไม่มีอะไรทำก็ไปอยู่นั่น
แล้วก็ชอบซีนคอปเปอร์ครับเพราะเป็น main คอปเปอร์ครับ
เฮ้ย
คอปเปอร์จะเป็นหนึ่งคนที่เวลามาเจ็ดแปดเก้าเราจะโหพี่เจเท่มาก พอน้องอวยก็อาเชียร์น้องสุดๆเพราะท่อนท่อนที่คอปเปอร์ร้องตรงดวงจันทร์มันเป็นภาพมัน visual มันดีมากเลยมันดูเหมาะกับเปอร์ใช่
ผมนึกถึงอีกอันหนึ่งได้ เอฉากที่มันแบบว่าเล่นเกมระเบิดอยู่ตรงกลางแล้วมีหน้าสองคน
หน้า
อันนั้นแบบน่ารักมากผมแบบ
คิดถึงตอนแบบ
พี่พีกับพี่ฮาร์ด
แอบเล่นเกมนี้ตอนวิชาคอมพิวเตอร์เลยมันเกมอะไรนะที่มันกดไปเรื่อยๆแล้วหาระเบิด
ต้องแบบว่ามัน Minesweeper ระเบิด
ไม่รู้
อ๋อ Bomb Sweeper ใช่ Minesweeper
ผมชอบนี่ด้วยซีนปลาซีนตกซีนตกปลา
อ๋อ ชุดไม่ใส่ชุด
ตกปลา
ใส่ชุดตกปลาสี่ห้าคน
ชาวประมง
น่ารัก
เอ๊นี่ละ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 
ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลง Watch Your Step ของ Because of You by ครับผมก็จบไปแล้วกับเพลง Watch Your Step ของ Because of You I Shine Bus ครับผม ฝากทุกคนไปตามดูด้วย
ที่ช่อง ทาดา Levels นะ แล้วก็ฟังในทุก streaming platform
เราเราให้คนตัดต่อเขามีปัญหาเยอะกันดีกว่าเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ใส่เป็นลูกพิยง
แล้วก็มีไดโนเสาร์บินอยู่ครับ
นี่แหละครับในอวกาศ
แล้วเหมือนน้องจีจะมีอะไร
มีอะไรอยากจะพูด
พี่จีพี่จี
เริ่มเลย
เร็วๆนี้เราจะ
เร็วเร็วนี้
เร็วๆนี้เราจะละทิ้งชื่อจะไปก้าว trainee เปลี่ยนไปใช้ชื่ออื่น ก็อยากฝากทุกๆคนพี่ๆน้องๆญาติๆหลายๆทุกคน ฝากฝากรอติดตามพวกเราด้วยครับเราจะมีผลงานกันเร็วๆนี้ในนามไหนก็รอติดตาม
คำพูดจากใจหนูมาก
พี่ๆน้องๆญาติ
ๆและสำหรับเลิกงามยามดีวันนี้
ขอบคุณขอบใจขอบอะไร thank you
ไปฟังกันเยอะๆนะ
บ๊ายบายนะเจ็ดแปดเก้า trainee
Watch your step, watch your step,
Watch your step
Watch your step, watch your step, oh na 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 step, watch your step, watch your step ติ๊กติ๊กตาตา watch your na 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 ระวังจะตกหลุมรัก I want you watch your step, watch your step, I watch your step
ไปเต้นกันได้นะคะไปเต้นกันได้นะ